สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เส้นทางเศรษฐีธรรม ถอดรหัสมงคลสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน กับดิฉันเอิร์ธที่จะพาทุกท่านไปค้นพบแก่นแท้ ของความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืน ผ่านหลักธรรมคำสอนอันล้ำค่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกมงคลข้อที่ สิบ ในมงคล สามสิบแปด ประการ นั่นก็คือ กล่าววาจาอันเป็นสุภาษิตค่ะ และเพื่อไขความกระจ่างในเรื่องนี้ เราได้รับเกียรติจากท่านผู้รู้ ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และมีหลักธรรมเป็นเครื่องนำทางชีวิต ขอต้อนรับคุณธรรมรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณเอิร์ธและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
คุณธรรมรัตน์คะ มงคลข้อที่ สิบ เรื่องการกล่าววาจาอันเป็นสุภาษิตนี้ หลายคนอาจจะคิดว่าหมายถึงแค่คำคม หรือคำกลอนเท่านั้น แต่จากข้อมูลที่เรามี วาจาอันเป็นสุภาษิตมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก อยากให้คุณธรรมรัตน์ช่วยขยายความและอธิบายลักษณะสำคัญทั้ง ห้า ข้อ ให้เราฟังหน่อยค่ะ
ยินดีครับคุณเอิร์ธ วาจาอันเป็นสุภาษิตไม่ได้จำกัดแค่คำคมสวยหรูครับ แต่คือทุกคำพูดที่เราเปล่งออกมาที่ดี มีประโยชน์ต่อผู้ฟัง โดยมี ห้า องค์ประกอบสำคัญคือ หนึ่ง ต้องเป็นคำจริง คือพูดในสิ่งที่ถูกต้อง มีข้อมูลอ้างอิงได้ ไม่ปรุงแต่ง ไม่โกหก สอง ต้องเป็นคำสุภาพ คือใช้ภาษาที่ไพเราะ ไม่มีคำหยาบคาย ไม่มีคำด่า สาม พูดแล้วมีประโยชน์ คือคำพูดที่ช่วยให้ผู้ฟังนำไปคิด หรือปฏิบัติในทางสร้างสรรค์ สี่ พูดด้วยจิตที่มีเมตตา คือพูดด้วยความปรารถนาดี มีความจริงใจต่อผู้ฟัง และ ห้า พูดได้ถูกกาลเทศะ คือพูดในสถานการณ์ เวลา และสถานที่ที่เหมาะสมกับเรื่องที่พูด
ฟังดูแล้วลึกซึ้งมากเลยค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะอยากรู้ นั่นคือ ข้อดีข้อเสียของการกล่าววาจาอันเป็นสุภาษิตเพื่อสร้างแรงจูงใจได้ไหมคะ คือเราอยากให้เห็นภาพชัดๆว่า ถ้าทำตามแล้วจะได้อะไร ถ้าไม่ทำตามแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
<laughs> เป็นคำถามที่น่าสนใจครับคุณเอิร์ธ ผมขอตอบตามแนวคิดและประสบการณ์จริงของผมนะครับ เริ่มจากข้อดีก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ ข้อดีของการกล่าววาจาอันเป็นสุภาษิตหรือสิ่งที่คุณธรรมรัตน์เคยได้รับมาค่ะ
ครับคุณเอิร์ธ ข้อดีคือ สร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจ เมื่อคุณพูดความจริงเสมอ ด้วยคำสุภาพและมีประโยชน์ ผู้คนจะเชื่อถือในคำพูดของคุณ ไม่ว่าจะในการเจรจาธุรกิจ หรือในชีวิตประจำวัน ความน่าเชื่อถือคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ สร้างสัมพันธภาพที่ดีและยั่งยืน คำพูดที่ดีเปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ เมื่อคุณพูดด้วยเมตตาและถูกกาลเทศะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า คู่ค้า หรือคนในครอบครัว ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นและยั่งยืน เพราะทุกคนรู้สึกได้รับการเคารพและเห็นคุณค่า เปิดโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตและธุรกิจ คำพูดที่ดีสามารถเปิดประตูสู่โอกาสที่ไม่คาดฝัน คุณอาจจะได้รับข้อเสนอที่ดี ได้รับความช่วยเหลือ หรือได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีคุณภาพ เพียงเพราะคำพูดที่สร้างสรรค์และจริงใจของคุณ สร้างความสงบสุขในจิตใจและสังคม เมื่อคุณพูดแต่สิ่งดีๆ ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง คุณจะรู้สึกสงบสุข ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกจับโกหก หรือสร้างความขัดแย้ง และสังคมรอบข้างก็จะน่าอยู่ขึ้น เพราะเต็มไปด้วยคำพูดที่สร้างสรรค์
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วด้านข้อเสียของการกล่าววาจาอันเป็นสุภาษิตหรือสิ่งที่คุณธรรมรัตน์เคยได้รับมาคะ
ครับคุณเอิร์ธข้อเสียคือ เสียความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ เมื่อคุณพูดโกหก ใช้คำหยาบคาย หรือพูดจาไร้ประโยชน์ ผู้คนจะเลิกเชื่อถือในตัวคุณทันที ภาพลักษณ์ของคุณจะเสียหายอย่างรุนแรง ซึ่งยากที่จะกอบกู้กลับคืนมาได้ทำลายความสัมพันธ์และสร้างศัตรูคำพูดที่ไม่สุภาพ ไม่จริงใจ หรือไม่ถูกกาลเทศะ เปรียบเสมือนคมมีดที่กรีดทำลายความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะกับครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือคู่ค้า คุณอาจจะสูญเสียมิตรที่ดี และสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว ปิดกั้นโอกาสและความก้าวหน้า เมื่อไม่มีใครเชื่อถือและไม่อยากคบหา โอกาสในชีวิตและธุรกิจก็จะหดหายไป คุณอาจจะพลาดโอกาสสำคัญสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จและความก้าวหน้า สร้างความขัดแย้งและทุกข์ใจคำพูดที่ไม่ดีมักจะนำไปสู่ความเข้าใจผิด ความขัดแย้ง และการทะเลาะเบาะแว้งทำให้คุณและคนรอบข้าง ต้องทนอยู่กับความไม่สบายใจ
โอ้โห เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ คุณธรรมรัตน์คือผลลัพธ์มันตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ฟังแล้วรู้สึกเลยว่า แค่คำพูดของเราเนี่ยมีพลังมหาศาลจริง ๆ ทีนี้อยากให้คุณธรรมรัตน์ช่วยเล่าถึงการประยุกต์ใช้มงคลข้อนี้ กับการทำธุรกิจให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้เลยครับคุณเอิร์ธ ในโลกธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยการสื่อสาร วาจาอันเป็นสุภาษิตคือหัวใจสำคัญ การประยุกต์ใช้ในธุรกิจ ในการนำเสนอสินค้าหรือบริการ เราต้องพูดความจริงเกี่ยวกับคุณสมบัติ และข้อจำกัดของสินค้า ไม่ใช่แค่การบรรยายข้อดีเกินจริงถ้าสินค้าของเราแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้จริง และเราพูดด้วยความจริงใจ และมีประโยชน์ต่อลูกค้า ลูกค้าจะเกิดความเชื่อมั่น และตัดสินใจซื้อ การใช้ภาษาที่สุภาพและมีเมตตาในการสื่อสารกับลูกค้า ไม่ว่าจะผ่านการขาย หรือการบริการหลังการขาย จะสร้างความประทับใจและทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ ในการเจรจาต่อรอง ต้องพูดความจริงเกี่ยวกับเงื่อนไขที่เราต้องการและคู่ค้าต้องการ การใช้คำพูดที่สุภาพและถูกกาลเทศะ จะช่วยให้การเจรจาเป็นไปอย่างราบรื่น ลดความขัดแย้ง และนำไปสู่ข้อตกลงที่เป็นประโยชน์ร่วมกันได้ง่ายขึ้น ในการบริหารจัดการพนักงาน การสื่อสารที่เป็นคำจริงเกี่ยวกับผลประกอบการ การประเมินผล หรือทิศทางขององค์กร จะช่วยสร้างความเข้าใจและความเชื่อใจ การให้ feedback แก่พนักงานต้องมีประโยชน์เพื่อการพัฒนา พูดด้วยจิตเมตตาและสุภาพ แม้จะเป็นคำวิจารณ์ แต่ถ้าพูดด้วยเจตนาดีพนักงานจะรับฟังและนำไปปรับปรุงครับ
แล้วการประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันล่ะคะ
ครับคุณเอิร์ธ ในการนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของผมคือ ใช้กับครอบครัวและเพื่อน เราควรฝึกที่จะพูดความจริงอย่างสุภาพและมีประโยชน์ เช่นการให้คำแนะนำแก่ลูกหลาน หรือการพูดคุยกับคู่ชีวิต การพูดด้วยจิตเมตตาและถูกกาลเทศะ จะช่วยลดความขัดแย้ง และสร้างความอบอุ่นในครอบครัว ในสังคมเมื่อเราต้องแสดงความคิดเห็น หรือวิพากษ์วิจารณ์สิ่งใดก็ตาม ควรยึดหลัก ห้า ข้อนี้ เพื่อให้คำพูดของเราสร้างสรรค์ ไม่ใช่ทำลาย
คุณธรรมรัตน์ช่วยยกตัวอย่างเป็นเรื่องเล่าหรือนิทาน เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ผมขอยกนิทานเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ นิทานเรื่อง พ่อค้าวาจาศักดิ์สิทธิ์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อค้าหนุ่มคนหนึ่งชื่อมิตร เขาเป็นพ่อค้าที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน ไม่ใช่เพราะมีสินค้ามากมาย แต่เพราะคำพูดของเขา มิตรยึดมั่นในมนต์คนข้อที่ สิบ อย่างเคร่งครัด วันหนึ่ง มีลูกค้าคนหนึ่งมาหามิตร ต้องการซื้อผ้าไหมที่ดีที่สุดสำหรับงานสำคัญ แต่ไม่แน่ใจว่าผ้าไหมผืนไหนจะเหมาะ มิตรหยิบผ้าไหมขึ้นมาสองผืน ผืนหนึ่งสวยงาม แต่ราคาแพงมาก อีกผืนหนึ่งคุณภาพดีพอใช้ และราคาจับต้องได้ มิตรพูดกับลูกค้าว่า ท่านผู้มีเกียรติ ผ้าไหมผืนนี้ชี้ไปที่ผืนแพง สวยงามมาก เนื้อดีที่สุดในร้าน แต่ถ้าท่านต้องการความทนทานและการดูแลรักษาที่ง่ายกว่า ผมขอแนะนำผืนนี้ ชี้ไปที่ผืนราคาปานกลาง คุณภาพดีเยี่ยม เหมาะสมกับราคาและวัตถุประสงค์ของท่านมากกว่า ผมพูดตามตรงนะครับว่า ผืนแรกอาจเกินความจำเป็น หากท่านไม่ได้ต้องการความหรูหราถึงขนาดนั้น ลูกค้าประหลาดใจที่พ่อค้าไม่พยายามขายของที่แพงที่สุด เขาเห็นถึงความจริงใจและเมตตาของมิตร จึงตัดสินใจซื้อผ้าไหมผืนที่สองไป พร้อมกับขอบคุณมิตรจากใจจริง อีกครั้งหนึ่ง มีชาวบ้านสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรงเรื่องที่ดิน พยายามไกล่เกลี่ยกันมาหลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ จึงพากันมาหามิตรเพื่อขอให้ช่วยตัดสิน มิตรรับฟังเรื่องราวของทั้งสองอย่างตั้งใจ ไม่โต้เถียงไม่ตำหนิ แต่เขาใช้คำพูดที่สุภาพและเป็นคำจริง อธิบายถึงข้อเท็จจริงของเอกสารสิทธิ์ และพยายามหาทางออกที่มีประโยชน์ต่อทั้งสอง เขาพูดด้วยจิตเมตตาว่า ที่ดินผืนนี้มีมูลค่ามาก แต่ความสัมพันธ์ของท่านมีค่ามากกว่าทำไมเราไม่ลองแบ่งกันอย่างเป็นธรรม และหันหน้าเข้าหากัน เพื่อที่เราจะยังคงเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน และที่สำคัญคือ เขาเลือกพูดในขณะที่อารมณ์ของทั้งสอง เริ่มสงบลงแล้ว คือถูกกาลเทศะ ด้วยวาจาของมิตรที่ประกอบด้วยความจริง ความสุภาพ ประโยชน์ เมตตา และถูกกาลเทศะทำให้ชาวบ้านทั้งสองตกลงกันได้ในที่สุด ความบาดหมางถูกคลี่คลายด้วยคำพูดของมิตร บทสรุปของนิทานเรื่องนี้ก็คือว่า มิตรไม่ได้ร่ำรวยด้วยการค้าขายสินค้าอย่างเดียว แต่เขาร่ำรวยด้วยความน่าเชื่อถือ ความเคารพ และมิตรภาพที่ได้รับจากผู้คนรอบข้าง และนั่นคือความมั่งคั่งที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงครับ
เป็นนิทานที่กินใจมากเลยค่ะคุณธรรมรัตน์ทำให้เห็นภาพชัดเจนว่าคำพูดที่ดีมีพลังแค่ไหนไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจ แต่ยังรวมถึงความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
ใช่ครับคุณเอิร์ธทุกคำพูดที่เราเปล่งออกมาเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไปในใจของผู้ฟัง ถ้าเราหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ดี เราก็จะเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่ดี แต่ถ้าเราหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดี เราก็จะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ครับ
ช่างเป็นข้อคิดที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ วันนี้ต้องขอพระคุณคุณธรรมรัตน์เป็นอย่างสูง ที่มาให้ความรู้และแรงบันดาลใจดีๆ ในรายการของเรานะคะ
ยินดีมากครับคุณเอิร์ธและขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนำหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
และนั่นก็คือทั้งหมดของรายการเส้นทางเศรษฐีธรรม ถอดรหัสมงคลสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนในวันนี้ค่ะ ดิฉันเอิร์ธหวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่าน จะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจในการนำมงคลข้อที่ สิบ กล่าววาจาอันเป็นสุภาษิตไปประยุกต์ใช้เพื่อสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนทั้งในชีวิตและธุรกิจของคุณ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ